กฏแห่งกรรม เรื่อง หลักการญาณ16ผู้ห่างไกลกิเลส ความสุขและความบริสุทธิ์เกิดขึ้นจากการทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา แต่มีวิธีลัดคือใจของเราต้องหยุดนิ่งอยู่ภายในศูนย์กลางกาย ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ตรงนี้ เป็นแหล่งแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย หากสามารถวางใจให้ได้ตลอดเวลา กระแสบุญและความบริสุทธิ์จะหล่อเลี้ยงใจตลอดเวลา และเมื่อความบริสุทธิ์กลั่นตัวกันมากเข้า ความสุขที่แท้จริงก็จะมาเกิดขึ้นตามมา ความสุขที่เกิดจากใจหยุดนิ่งนี้ เป็นสิ่งเดียวที่จะนำไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงภายใน และเป็นพลวปัจจัย ที่จะส่งผลให้ได้บรรลุธรรมาภิสมัย คือได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในชตาสูตรว่า นรชนผู้มีปัญญาตั้งมั่นแล้วในศีล อบรมจิตและปัญญาให้เจริญอยู่ เป็นผู้มีความเพียร มีปัญญารักษาตนรอด ภิกษุนั้นพึงถางชัดนี้ การจะถางชัดคือตัณหาได้ ต้องอาศัยศีลที่บริสุทธิ์ มันอบรมจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อีกทั้งต้องใช้สติปัญญาพิจารณาข้อบกพร่อง และต้องมีความเพียรพยายามไม่หยุดยั้ง ทำใจนิ่งเรื่อยไป จนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพาน การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะมีโอกาสบรรลุถึงโลกุตรภูมินี้ มิใช่ว่าอยู่ๆจะทึกทักเอาว่า ได้บรรลุขั้นนั้นขั้นนี้แล้ว โดยไม่ต้องสงสัยการปฏิบัติอะไรเลย ไม่ใช่อย่างนั้น ที่แท้ต้องเป็นผู้ปฏิบัติสัมมาสมาธิ เป็นผู้อบรมอินทรีย์ และต้องเป็นผู้มีบุญได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา มีใจประกอบไปด้วยศรัทธาเห็นภัยในวัฏสงสาร จึงมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน มีอุตสาหะวิริยะในการปฏิบัติธรรมะบำเพ็ญภาวนา ที่สำคัญคือต้องปฏิบัติตามแนวอริยมรรคในทางพุทธศาสนาเท่านั้น จึงจะได้เข้าถึงพระนิพพาน เพราะ ถ้ายังเป็นสมาธินอกตัว ก็ยังต้องวนอยู่ในวัฏฏะ จะสลัดให้หลุดจากวัฏฏะก็ต้องดำเนินจิต เข้าสู่ศูนย์กลางภายในอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อนักปฏิบัติธรรมะได้บำเพ็ญกรรมฐานเป็นสัมมาปฏิบัติ ครั้นอินทรีย์ทั้งห้า คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา แก่กล้า ถูกส่วน สภาวะญาณก็จะเกิดขึ้นและก้าวหน้าขึ้นตามลำดับของวิปัสสนาญาณทั้ง16ที่เรียกว่า โสฬสญาณ นี่เป็นการกล่าวตามหลักปริยัติของพระวิปัสสนาจารย์ทั่วไป นามรูปปริเฉทญาณ เป็นญาณที่ทำให้เกิดมีปรีชากำหนดรู้นามรูปได้ พูดง่ายๆก็คือให้รู้จักตนเอง ว่ารูปนามนี้เป็นของตัวเรา แต่ไม่ใช่ตัวของเรา ปัจจยปริคหญาณ เป็นญาณที่กำหนดรู้เหตุรู้ผลของรูปนาม รู้ว่ารูปนามทั้งสองนี้ต่างก็เป็นปัจจัยคือเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน สัมมสนญาณ เป็นญาณที่ทำให้เห็นรูปนามเป็นไปตามอำนาจของไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อบรรลุถึงญาณนี้แล้ว ไตรลักษณ์จะปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน อุทยพยญาณ เป็นญาณที่รู้เห็นความเกิดดับของรูปนามทั้งหมด ภังคญาณ เป็นญาณที่ทำให้เกิดมีปริชาอย่างรู้เห็นรูปนามแตกดับไป และเสื่อมสลายหายไปเรื่อยๆ เมื่อได้บรรลุถึงญาณนี้แล้ว รูปนามจะแสดงอาการแตกสลายไปให้ปรากฏชัดเจน พยญาณ สามารถเข้าใจถึงรูปนามว่าเป็นภัย คือเป็นสิ่งที่น่าเกรงกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อบรรลุญาณนี้แล้ว รูปนามจะแสดงสภาวะที่น่ากลัวให้เห็นอย่างแจ่มชัด อาทินวญาณ ญาณอย่างรู้รูปนามเป็นอาทินวโทษ คือรู้ว่าตราบใดที่ยังยึดติดในรูปนามขันธ์ห้า ตราบนั้นก็ย่อมเป็นทางมาของโทษภัยอีกมากมาย นิพพิทาญาณ เป็นญาณที่ทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในรูปนาม การที่จะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในสังสารวัฏ ไม่ปรารถนาที่จะไปเกิดในภพภูมิใดๆทั้งสิ้น จะมารู้สึกเบื่อหน่ายเอาอย่างจริงจังในตอนที่บรรลุถึงนิพพิทาญาณนี้ มุญจิตุกรรมยตาญาณ เป็นญาณที่ใคร่จะหลุดพ้นไปจากรูปนาม ใคร่จะออกจากวัฏสงสารเป็นที่สุด โลกหรือภูมิต่างๆแม้จะดีวิเศษสักเพียงไหนก็ไม่อยากอยู่ทั้งนั้น อยากถึงพระนิพพานอย่างเดียว ในใจจึงมีแต่พระนิพพานเป็นอารมณ์ ปฏิสังขาญาณ สามารถพิจารณากำหนดไตรลักษณ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อพิจารณาเข้าสู่พระนิพพาน ทั้งนี้เพราะการจะไปถึงพระนิพพานได้นั้น จะต้องพิจารณาเห็นไตรลักษณ์อย่างละเอียดละออเสียก่อน สังขารุเปกขาญาณ เป็นวิปัสสนาญาณขั้นสำคัญ ที่จะทำให้เกิดมีปรีชากำหนด วางเฉยในรูปนาม ไม่มีความยินดียินร้ายในสังขารและอารมณ์ทั้งหมด ผู้ได้บรรลุถึงญาณนี้จิตจะถึงสภาวะที่เรียกว่ามีความสงบเป็นอย่างยิ่ง สมาธิญาณถึงขั้นสูงสุด เพราะว่าสังขารุเปกขาญาณนั้นเป็นยอดแห่งโลกิยญาณ เพราะฉะนั้น ถ้าหากวาสนาบารมีไม่เพียงพอ ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ผู้ปฏิบัติก็จะติดขัดอยู่เพียงแค่นี้ สภาวะญาณไม่ก้าวหน้าขึ้น แต่ถ้าหากมีบุญบารมีเคยสร้างสมอบรมเอาไว้ สามารถที่จะได้บรรลุมรรคผลในชาตินี้ และอินทรีย์ทั้งห้าถึงภาวะแก่กล้าเต็มที่ ก็จะก้าวขึ้นสู่วิปัสสนาญาณเบื้องสูงต่อไป อนุโลมญาณเป็นญาณที่จะก้าวขึ้นสู่โลกุตระภูมิขั้นต้น และมีสภาวะแห่งอริยมรรคญาณโคตรภูญาณเป็นญาณที่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะก้าวเข้าสู่โลกุตระภูมิหรือเป็นญาณที่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะก้าวเข้าสู่ประตูพระนิพพาน มองเห็นอายตนะนิพพาน ได้ชัดเจน โดยประหารโคตรปุถุชนให้ขาดได้ ในขณะที่เข้าถึงโคตรภูญาณนี้ กายธรรมโคตรภูจะปรากฏชัดใสแจ่มอยู่ในกลางกายของผู้ที่เข้าถึง หากไม่ประมาท มันฝึกฝนใจให้นิ่งอยู่ในกลางกายภายใน สภาวธรรมก็จะเลื่อนลำดับขั้นสูงขึ้นไปตามลำดับ มัคคญาณหมายถึงได้บรรลุโลกุตรภูมิขั้นต้น อริยมรรคบังเกิดขึ้นแล้ว แต่เป็นอริยมรรคหรือมัคคญาณขั้นที่หนึ่งเรียกว่าโสดาปัตติมรรค พอโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นก็ประหารอนุสัยกิเลสที่หมักดองอยู่ในใจในเบื้องต้นได้ ผลญาณเป็นญาณที่เสวยผลอันประเสริฐของโลกุตรภูมิขั้นต้น เมื่อเข้าถึงก็ซาบซึ้งในรสของอมตะมหานิพพาน เป็นสุขที่เกิดจากการได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้นไป จนกระทั่งได้บรรลุถึงอรหัตผล นับเป็นการเสวยสุขหรือเสวยผลที่เกิดจากการบำเพ็ญวิปัสสนาที่ตนปรารถนามายาวนาน ญาณสุดท้ายคือ ปัญจเวกขณญาณ เป็นวิปัสสนาญาณสุดท้ายบังเกิดขึ้นเพื่ออำนวยให้ผู้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน พิจารณาดูว่า ตนละกิเลสอะไรได้บ้าง หรือหมายถึงการพิจารณาตรวจตราดูอนุสัยที่อิงแอบอาศัยอยู่ในขันธสันดาน ว่าหลุดออกจากใจได้หมดสิ้น เชื้อไม่เหลือเศษแล้วหรือยัง อย่างเช่น โสดาปัตติมรรคสามารถฆ่าอนุสัยกิเลส3ตัว คือทิฏฐานุสัย วิจิกิจฉานุสัย และศีลพัตตปรามาส ถ้าได้บรรลุสกทาคามิมรรค จะทำให้กามราคานุสัยและปฏิฆานุสัยเบาบางลง เมื่อได้บรรลุอนาคามิมรรค มรรคญาณนั้น จะกำจัดกามราคานุสัยและปฏิฆานุสัยได้อย่างเด็ดขาด เป็นพระอนาคามีบุคคล ผู้เสวยสุขซึ่งเกิดจากนิโรธสมาบัติไม่ต้องอาศัยความสุขที่เกิดจากเบญจกามอีกต่อไป และเมื่อได้บรรลุอรหัตมรรค อรหัตมรรคญาณก็จะขจัดสัพพกิเลสทั้งหลายที่หมักดองอยู่ในขันธสันดานให้หมดสิ้นไปโดยสิ้นเชิง ทั้งอนุสัยกิเลสในรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาก็จะหลุดไปจากใจเป็นพระอรหันต์ผู้ห่างไกลจากกิเลสอาสวะทั้งปวง นี่คือหลักการของโสรสญาณย่อๆที่พระนักวิปัสสนาญาณได้กล่าวเอาไว้ บางท่านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายนักเพราะนั่นเป็นเพียงหลักทฤษฎี ส่วนภาคการปฏิบัติก็ให้ยึดหลัก หยุดไว้กับนิ่งเสียเป็นหลัก ถ้าใจหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกายได้อย่างสนิทแล้วแสดงว่า เราได้เดินมาถูกทางพระนิพพานแล้ว หยุดนิ่งไม่มีอะไรซับซ้อนมีแต่ชัดเจนแจ่มใส เพราะฉะนั้น เหนือสิ่งอื่นใดที่เราต้องรีบทำกันก็คือทำใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายให้ได้แล้วทางไปสู่นิพพานจะไม่ไกลเกินเอื้อมเพราะทางนั้นอยู่ในตัวของเรานี่เอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ